ทุกคนมีสัจธรรมที่แท้จริงในตัวเอง มันแค่ไม่มีใครยืนยันให้คุณ นี่เป็นเหตุผลที่ทำไมคุณมาฟัง เพจครูพลอยใช่ไหม แล้วคุณตื่นรู้แบบที่ไปถึงที่สุด
อืม
ไหนเอาผลลัพธ์มาบอกครูหน่อย เกิดอะไรในชีวิตบ้างไหนไปบอกเขาสิ นอกจากได้เที่ยวฟรีๆแล้วเนี่ย
แตะแตะแตะ
นี่ไหนพูดสิ
<laughs> ดิ้นมาเลยตัวในมาเลย
คนนี้ได้เยอะมาก
ได้เยอะมากค่ะ ได้เที่ยวเนาะ
โอ้โห
เออได้ไปสถานที่ที่ไม่เคยไปเนาะ
นี่ all in one all in one
เข้าใจ ป่ะ <laughs> จริงๆนะได้แต่งงานอีก
<laughs> ได้แฟนอีก
ได้แฟนอีกที่แบบว่าแฟนที่ดีมากๆเข้าใจไหมคะเข้าใจสัจธรรมด้วยกัน
น่ารักจังเลยโอ้
ถ้าเรา
พากันสูงขึ้น
พากันดันพากันสูงขึ้นนะคะ มากเลยนะได้ความเบิกบานได้รู้อ่ะได้รู้ทุกอย่างว่า vibration ไหนที่เราส่งออกไป ที่มันเป็นประโยชน์กับชีวิตเรานะคะ ดึงอันไหนที่มันดึงดูดสิ่งดีๆ
อืม
มันทุกอย่างค่ะกฎแรงดึงดูดทุกอย่างกระจ่างหมดเมื่อเรามาเรียนรู้สัจธรรมเนาะเราไม่ใช่เรียนแค่กฎแรงดึงดูด
ใกล้แล้ว
เมื่อก่อนเราเรียนแค่กฎแรงดึงดูดอ่ะมันก็ถามว่า
เขาเรียกว่าติดติดดับดับ
มันใช่ใช่มันติดติดดับดับ
จริงไหม มันไม่สุดอะเข้าใจคำว่าไม่สุดไหม
ใช่ใช่มันไม่สุดตอนนี้
เพราะรับข้อมูลมาแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะ
ใช่ค่ะแต่ว่ามาเรียน สัจธรรมแล้วอ่ะ มันจะกระจ่างหมดจากการใช้กฎแรงดึงดูดได้ง่ายมากแล้วชีวิตก็จะง่ายอ่ะง่ายมากๆค่ะ
แต่ง่ายเบิกบาน
เอาจริงๆมันเบิกมันเลย
เขาไม่เข้าใจคำว่าง่ายเว้ยส่วนคนส่วนใหญ่เขาไม่เข้าใจคำว่าง่ายชีวิตของเธอง่ายอย่างไรเหรอชีวิตฉันก็ง่ายอย่างนั้น
อ๋อเหรอ อ๋อก็เราเลือกเป็นไงเราเลือกเป็นไง
แหละ อะไรนู่นนี่นั่น ใช่
เราเลือกความสุข
แต่เราได้แต่ของดีเข้ามาในชีวิต
ใช่ใช่แล้วเราจะคัด <coughs> คัดแต่ของดีๆเข้ามาในชีวิตมันดีอะค่ะบอกได้ไม่รู้จะบอกว่าไงว่าชีวิตดีดี
อืม
คนที่ยังไม่ได้เข้าถึงแก่นที่แตกฉานคืออะไรรู้ไหม ชอบจำกัดคนอื่น ครอบเหมือนที่เคยโดนครอบมา ครอบแป๊บครอบแป๊บนะว่าอ๋อเนี่ย ที่ฉันเคยเรียนมานะในสำนักนู้นสำนักนี้สำนักนั้นเนี่ยเขามี
อืม
อืม
กฎนู่นนี่นั่นนะเธอจะมาแต่งตัวเธอจะมาเดินเธอจะมาดีด้าอย่างนี้ไม่ได้นะกฎเยอะ
อืม
คุณเคยเห็นไหม
เออ
คนกฎเยอะแม่งไม่เคยได้ความเบิกบานที่แท้จริง
ใช่ใช่
จริงไหม
จริงก็
จริง
กฎเกณฑ์หรือกฎอะไรกฎบังคับหรืออะไร
เออ
คำว่ากฎบังคับคิดดู
เออมันก็ถูกบังคับ
ใช่มันยากไหม
ชัดเจนชัดเจนว่าคุณไ
แล้วอ่ะ หนักแล้ว
ใช่
ม่ trust ที่แท้จริง
ธรรมชาติคือสิ่งที่มันต้องง่ายมันต้องเบาต้องแบบเคลียร์
ใช่แล้วใช่แล้ว
อิสระ
โอ้ยเก่งเว้ยเดี๋ยว
ถ้า คือถ้ามันถ้า
เออ
คนนี้นี่ครูพักรักจำจะชัดเลย
เออ
ถ้ามันไม่ธรรมชาติอ่ะมันไม่เคลียร์มันไม่ให้จิตวิญญาณอ่ะ
เนี่ย ใช่
ใช่
มันไม่ให้ตัวในของ
แล้ว
เนาะ
เราอ่ะ
ถูกต้องโอ้
อ่าอ่า
แค่นั้นเอง
ถ้าคนสอนมันไม่เบิกบานแล้วคุณจะเบิกบานได้ยังไง เข้าใจข้อนี้ไหมเพราะฉะนั้นนะนับเสียงหัวเราะเลยนับความเบิกบานที่แท้จริงเลยจริงไหม
อื ม
จริง
จริง
เห็นไหมแล้วครูจะบอกคุณเลยเวลาที่เหมือนกับองคุลิมานเห็นไหมที่เวลาตื่นรู้ ใช้เวลา 7-8 เดือนไหมหรือใช้เวลา 7-8 ปีไหม มันเปลี่ยนกันเสี้ยววินาที
ใช่
เมื่อพระพุทธเจ้าบอกความสัจธรรมความจริงเท่านั้นแหละเพราะอะไรกูจะบอกคุณเลยจำประโยคนี้ไว้พิมพ์ประโยคนี้ด้วย
อ่า
ทุกคนมีสัจธรรมที่แท้จริงในตัวเอง มันแค่ไม่มีใครยืนยันให้คุณ นี่เป็นเหตุผลที่ทำไมคุณมาฟัง เพจครูพลอยใช่ไหมแล้วคุณตื่นรู้แบบที่ไปถึงที่สุด
อ่า
เพราะเป็นอยู่แล้ว
ใช่แล้วเพราะ
เพียงแต่ได้รับการยืนยัน
ใช่แล้วเพราะคุณรู้อยู่แล้วว่านี่คือความจริงคุณรู้ด้วยความรู้สึกขนลุกของคุณนี่แหละคุณรู้ด้วยความจริงในตัวคุณเนี่ยทุกคนมันมีความจริงอยู่ในตัวเอง
ใช่ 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 อ่าใช่
อ่า
เก็ตไหมเพราะฉะนั้นเวลาที่คุณได้รับอะไรที่เป็นความจริงมันพรึบเดียวเลยเปลี่ยนได้เลย
อืม ใช่
โอ้โห ครูดีใจด้วยนะเธอ
อืมเออ
ขนลุกต่อเดี๋ยวอย่ามาส่งต่อความขนลุกได้ไหมเนี่ย
เธอไม่สุดยอด ก็จริง <laughs> แล้วครูจะบอกคุณเลยนะเวลาคุณเคยชินกับความเบาสบายนะ อะไรหนักนิดเดียวคุณจะเซนได้ทันที แล้วคุณจะอยู่ไม่ได้นาน
อืม
<laughs> ครูบอกคุณตรงๆครูนี่ ไม่ไหวแล้วต้องออกมาจากตรงนั้นเก็ตข้อนี้ไหมเขาแค่มาเรียนสดกับครูแล้วได้เจอเราได้เจอกันแล้วแน่นอนล่ะเรา co-create กันเนาะเรารู้ว่าเป้าหมายคือมันไม่ใช่ทำแบบมนุษย์ทั่วไปไง
ใช่
แล้วมันไประดับที่มัน
ใช่
ใหญ่กว่านั้นอ่ะ
ใช่
มันไประดับที่แบบว่า
ช่วยกันขยายอ่ะ
แล้วมันไม่ใช่หน้าที่ด้วยนะแต่มันเป็นความรักมหาศาลที่เราบอกผลลัพธ์สักหน่อยสิอ่ะเป็นไง
ใช่ แต่
ร่างกายมันเปลี่ยนนะ
นี
ร่างกายผม่
และคนนี้หล่อเอาหล่อเอา
ใช่
อืม
หลังจากที่ครูพลอยบอกหล่อหล่อระดับฮอลลีวูดผมก็หล่อเอาหล่อเอา
หน้าเด็กขึ้น <laughs> ในการสอนสด The Divine 3 The Divine ภาค 3 นี่เป็นคอร์สที่ไม่ใช่ มนุษย์มนาทั่วไปจะได้ยิน
เขาเรียกว่า deep deep
ใช่
ดีมาก
อ่า
deep
ดีลึกมากๆ
ดีดี
deep
และถ้าไม่จงใจให้ตัวเองไม่มีทางเข้าถึงข้อมูลนั้นได้
ใช่ใช่สามอ่ะ
ไม่มีวันและไม่มีทางเข้าใจข้อนี้ไหม
อ่า
คนเราถ้าเราไม่เปิดรับตัวอย่างอะไรก็เข้าไม่ได้
ใช่จริงๆนะ
ใช่แล้วแล้วครูจะบอกคุณเลยนะอันไหนที่คุณฟังแล้วใช่ใช่นี่แหละนี่แหละไปทางนั้นไปให้สุดด้วย
เออใช่ ใช่
แล้วเขารู้สึกไม่หนักใช่ไหมเวลาอยู่ในกลุ่มเนี้ย
แล้วมันเลือกได้ไอการปิดรับหรือเปิดรับเนี่ย
อืม
รู้สึกเบา
สิ่งที่เรารู้สึกว่ามันใช่มันคือใช่แค่นั้น
ใช่
เบา
เองง่ายๆทุกอย่างมันไม่มีความยากครับ
แล้ว ใช่แล้ว ใช่แล้ว
เพราะเขาเป็นซอสอยู่แล้วเข้าใจไหมเพราะทุกคนเป็นซอสอยู่แล้ว
ใช่แล้ว อืม
นะจริงๆเพราะเขาฟังเสียงซอส
ใช่แล้วเขาฟังเสียงหัวใจตัวเองเราถึงได้เจอกัน
เออ เออ ใช่
ไม่มีอย่างอื่นการที่ครูสมมุตินะครูหาคำสวยหรูเลยพูดโน้มน้าวเลย
เออ ไม่ไม่
หรือว่าลดอะไรบางอย่างเพื่อให้เธอตัดสินใจต้องลงคอร์สตอนนี้ฉันไม่ทำ
แต่คนไม่เปิดรับก็จะหนัก
เพราะอะไรรู้ไหม
ไม่ใช่มนุษย์ที่มันใช้ตรรกะอะมันก็จะไม่ฟังเสียงซอสแต่นี่เขาฟังไง
ใช่แล้วโอ้โห คมคมคม
โกงโกง
คมมากมากมันไม่มีที่ไหนสุดเท่ากับสุดที่หัวใจคุณแล้วนะคะไม่มีที่ไหนสุดไปกว่านี้แล้วนี่คือเป็นเหตุผลที่ทำไมตรงนี้โคตรล้ำหน้าโคตรโคตรตรงนี้เทคโนโลยี <laughs> ก้าวล้ำจริงไหมนี่มันเหนือกว่า VR อีกนะ
ใช่
จริงจริง
เข้าใจไหม
จริง
การไปถึงตรงนี้เนี่ยมาร์คซักเกอร์เบิร์กอาจจะไม่รู้ข้อนี้ก็ได้
จริง ใช่ใช่
อ่า
จริงไหม
จริงๆนะเออ
บิลเกตอาจจะไม่รู้ข้อนี้ก็ได้
ใช่
ก็จริงนะเขาอ่านหนังสือเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
เออเออความสุขความสุขที่โคตรโคตรอะนะแล้วมันไร้ขีดจำกัดนะมันไร้ขอบเขต
จริงไหม ใช่แล้ว
เนาะ เออมันไม่มีที่สิ้นสุด
โอ้ยตรงนี้มีแต่พื้นที่ความเบิกบาน
มันไร้ที่สิ้นสุด <laughs> มันไร้ที่สิ้นสุดนะจ๊ะ
แล้วเวลาคุณเป็นความเบิกบานนะคุณจะเห็นทุกคนน่ารัก
ใช่ค่ะ
จะเห็นทุกคนในแบบเวอร์ชั่นของเขาแล้วคุณจะอ่านเกมออกแล้วคุณสามารถที่จะไม่เขวเขาด้วยนะเข้าใจข้อนี้ไหมเพราะคุณอ่านเกมออกเพราะคุณไม่ขึ้นอยู่กับเขาด้วย
เราเป็นความรัก เราเป็นความรัก
โอ้โห
ใช่
อะไรจะอิสระไปกว่านี้อีก
อิสระอิสระสัจธรรมอะอิสระ
เบิกบานที่แท้จริง เพราะฉะนั้นที่ครูบอกไงว่า ใครจะทำอะไรเรื่องของเขา
อืม
เราก็แค่ enjoy ของเราต่อไปใครจะรู้หรือไม่ได้รู้ก็เรื่องของเขาเราก็ตื่นรู้กันต่อไปใครจะได้เบิกบานตอนนี้หรือไม่ได้เบิกบานตอนนี้เราก็เบิกบานกันต่อไปจริงไหม
ใช่ ก็ไม่เป็นไร ใช่
ดีวายสี่
ครูจะบอกคุณว่าการมีชีวิตอย่างนี้เนี่ยมันไม่ใช่ทำเพื่ออะไรแล้วอะ ไม่ต้องทำเพื่อพิสูจน์ใครแล้วด้วยมันมีแต่
ใช่
enjoy และปล่อยให้ซอสส่งของดีๆเข้ามา
เออ ใช่ใช่
จริงไหม
นี่มาเล่นบอกเขาบอกว่ามาดีวายสี่กันเถอะ
ขนลุกไหม ใช่แล้ว The Divine สิ
ตั้งจิต <laughs> ตั้งจิตเป็นช่วงๆนี่มันนะ
ครูจะบอกคุณเลยใครที่ได้รับใครที่ได้มารับ vibe นะใครที่มารับ vibe vibration นะเฮ้ยมันประเมินมูลค่าไม่ได้
จริงๆมันไม่ได้อยู่ที่ความแพงไม่แพงนะ
เออไป
ใช่แล้ว
มันคือความ
มันอยู่ที่ใจว่าเปิดรับแค่ไหน
ตัดสินใจหรือเปล่า
มันอยู่ที่เขาด้วยว่าถึงเวลาของเขาไหม
เออ ก็น่ะถ้าเขาตัดสินใจ
ถ้ามันไม่ใช่เวลาของเขาก็ยังไม่ได้รับ
อ่า
แต่ถ้าใช่เวลาของเธอและเธอตัดสินใจว่าเธอจะเบิกบานตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปและเธอจะเป็นอิสระที่แท้จริงเธอจะเป็นอิสระที่แท้จริงเธอจะแตกฉานและเบิกบานและอิ่มเอมและเป็นในเส้นทางของคุณเองที่แท้จริงตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปคุณก็จะได้รับมันตั้งแต่ตอนนี้แหละ
เออ เธอจะรับของดีอ่ะเออ เออ
อืม
โอ้โห ได้แล้ว I love you มากนะตรงนี้มีแต่ความรักเนอะเรามาด้วยความรัก
มาด้วยความรัก
เรามาเพื่อเดี๋ยวนะเราไม่ว่าเราไปที่ไหน
เราไปด้วยความรักนะ
เราไม่ได้ไปแล้วไปเอาจากใคร
โอ้เราไปให้
อืม
จริงไหม
จ้าเราไปให้จ้า
เข้าใจไหม
เจ๊
มากเลย
ถูกต้องอันไหนบอกเขาสิทำไมคุณถึงต้องคิดค่าคลอสค่าคาร์ดอันไหนบอกเขาสิ
ตอนแรกผมตัดสินใจยากมากแต่พอโอนเงินไปแล้วนะขนมันลุกแล้วมันใช่อะ มันใช่แล้วผมตัดสินใจเรียนถึงเดอะดีวายสี่แล้วตอนนี้
เฮ้ย พอซอสมันรู้ไงว่าเหลือเฟือขนาดที่มึง
ได้ของดีอ่ะ
คำ
ไม่ควรมานั่งคิดเล็กคิดน้อยกระจิบกระจุยกระจุยเพราะมันไม่ใช่ตัวคุณไงเข้าใจปะ
คือคำถามว่าต้องรอถึงเมื่อไหร่ถึงจะเริ่มเป็นตัวของตัวเอง
เฮ้ยแพง ใช่แล้วมันเป็นความจริงมันเป็น
เออ
the truth นะคะเพราะนั้นใครที่ทำร่วมกับครูนะเราทำบุญมหาศาลมากตอนนี้เรากำลังเหนือทุกสิ่งทุกอย่างเหนือการมีชื่อเสียงเหนือการยอมรับนับถือ
ใช่
เหนือการอะไรนะ อาจจะโดนตีว่าอะไรนี่นะมันเหนือระดับนั้นไปแล้ว <laughs> แล้วมันเหนือของการถูกเงื่อนไขของคนอื่น
แล้วนะคะ
นะตอนนี้เรา enjoy โลกอย่างเดียวเลยใครได้เจอเรามีแต่ความเบิกบานใจใครได้เจอเรามีแต่ได้รับแต่ของดีๆใครได้เจอเรามีแต่ความเจริญรุ่งเรืองเพราะเรารู้ว่า
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ ใครเจอเรา ถูกต้อง เราให้แต่สิ่ง
ภาพสุดท้ายมันเสร็จไปแล้ว
ใช่ค่ะ
เพราะเรารู้ว่าสิ่งที่เราทำมันยิ่งใหญ่มาก
ใช่
เพราะเรารู้ว่าผืนแผ่นดินนี้มันเปลี่ยนได้จริงๆก็ด้วยการเปลี่ยนจากตัวเองก็ด้วยการเริ่มจากเสียงภายในไม่มีสิ่งอื่นนอกจากสิ่งนี้นี่คือที่สุดของที่สุดนี่เป็นเหตุผลที่ทำไมเรายังทำกันอยู่นี่คือเหตุผลทำไมที่เรายังใช้ชีวิตอย่าง
ใช่ ใช่
enjoy นี่คือเหตุผลที่ทำไมเราเอาตัวเองมารู้สัจธรรมที่แท้จริง
เพราะเราเป็นแสงสว่าง
ใช่เพราะเราโอ้ย
เพราะเราเป็นพลังงานที่ดีที่สุด พลังงานที่ดีที่สุดฟังคำนี้นะ เราเป็นพลังงานที่ดีที่สุด
ใช่แล้ว
มันไม่ได้พลังน้อยๆนะจริงๆแล้วพวกเราอ่ะเป็นพลังงานที่ดีและ
เยอะนะ เยอะนะ
และเรามีอิทธิพลต่อมามีอิทธิพลต่อคนที่ไม่จูนเยอะเข้าใจข้อนี้ไหมเรามีอิทธิพลต่อคนที่ไม่ฟังเสียงภายในมากเป็นกว่าล้านล้านคน
ช่วยโลก ใช่ ถูกต้อง
บนโลกใบนี้
ถูกต้อง
เรามีอิทธิพลและเราเป็นแสงสว่างที่แรงกล้าและเราเขาเรียกว่าอะไรนะไปที่ไหนนอกจากตัวเองเบิกบานแล้วยังทำให้คนอื่นเบิกบานด้วยนี่มันโคตรสุดยอดของที่สุดของที่สุดในการเกิดเป็นชีวิตมนุษย์แล้ว
เขาจะได้เห็น ใช่ ใช่แล้ว
เพราะสิ่งที่เราทำกันอยู่นี้ชาว Inspire ทุกคนเธอนั้นไม่ธรรมดา
ทุกคนไม่ธรรมดา
เข้าใจไหม
ใช่เราอยู่ในกลุ่มพลังงานที่ดีเราก็จะเจอแต่สิ่งที่ดี
นะคะ ทุกคน
พลังงานฟังนะพลังงาน
ไม่ไม่ใช่
top สุดด้วย
ต้องจูน
ไม่ใช่เพราะพวกไม่ใช่มีแต่พวกเรานะคุณก็ทำได้เช่นกันคุณก็เป็นได้
ใช่แล้ว ใครที่มีจิตมีหัวใจจงฟังให้ได้ยิน
นะใช่
นะคะ ใช่แล้ว
สวรรค์บนดินสวรรค์อ่ะคือคุณไม่ต้องรอตายอ่ะ
ใช่แล้ว ใช่แล้ว
เออไม่ใช่นิพพานแบบที่คุณเข้าใจนิพพานของพวกเราจริงๆถ้าใช้ความรู้สึกแปลคือสุขโคตรโคตร
ถูกต้อง ใช่แล้ว
สุขบรมสุข
โคตรแพงอีกแล้วคุณ
ความสุขเป็นเรื่องของเธอนะเรามีหน้าที่ให้เพราะเรามีกันล้น
จริง
<laughs> แล้วแต่เธอจะเลือกอ่ะเนาะ
ถูกต้องถูกต้อง
ถ้าเธอเลือกความสุขเธอก็ได้ความสุขเธอเลือกวันนี้เธอก็ได้วันนี้นะจ๊ะ
และเราอยู่เราไปที่ไหนเราก็ให้แบบเหลือเฟือด้วยนะให้แบบไม่ได้ยัดเยียดด้วยนะไม่เอาเรื่องของเธอ
เนาะ เออใช่ เออ เฮ้ยเหลือเฟือไม่เหลือเฟือพันกว่าสไลด์อ่ะ
ใช่เลยโอ้โห พูดอย่างนี้อีกแล้วพูดเรื่องนี้อีกแล้ว
อีกแล้วคุณคร
เรียนทั้งูปีอ่ะเอา
นี่กูจะบอกคุณเลยนะเราไม่ได้บอกว่าเนี่ยเธอต้องมานั่งช่องนี้ช่องเดียวนะ
เดี๋ยว ใช่เออ
กูจะบอกคุณเลยว่าทุกคนเป็นความรักหมดและทุกคนก็น่ารักในแบบของเขาแต่ประเด็นก็คืออันไหนที่ทำให้คุณเบิกบานที่แท้จริงก็คือจำไว้ว่าอันไหนหนักก็ไม่ใช่ไง
ใช่ เออ
แต่ถ้าอันไหนเบานั่นแหละตัวตนที่แท้จริงของคุณเพราะถ้าเป็นความจริงหรือเป็นสัจธรรมที่แท้จริงฟังอะไรแล้วมันจะเบาฟังอะไรแล้วจะเบิกบานฟังอะไรแล้วจะไม่ดิ้นรน
เออ เออเป็นอิสระ
ฟังอะไรแล้วมันจะสงบ
ใช
เป็นอิสระ
ฟัง่อะไรแล้ว ใช่เป็นอิสระ
เบาสบาย
เป็นอิสระดีเนาะรักมากนะทุกคนกอดที
เยอะ
กอดกอดกอด